แฉต้นเหตุแมนยูว้าวุ่นก่อนหลุดฟอร์มช่วงต้นฤดูกาล 2023-24 ซึ่งแพ้ไปแล้ว 4 จาก 6 เกมทุกรายการ เดอะซันสื่อจอมแฉแห่งเมืองผู้ดี รายงานว่าบรรดาผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายราย ยังคงโกรธเคืองกับวิธีปฏิบัติต่อดาบิดเดเคอาอดีตผู้รักษาประตูจอมหนึบที่ไม่ได้รับการต่อสัญญาก่อนปิดฉาก 12 ปีแบบไร้เยื่อใย ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าดาบิดเดเคอายอมรับข้อเสนอจากแมนยูที่ขอให้เขาลดค่าเหนื่อยลง จากเดิมที่ได้รับสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ 16.87 ล้านบาท ก่อนต่อสัญญาแล้ว แต่สุดท้ายปีศาจแดงกลับเป็นฝ่ายยกเลิกข้อตกลงดังกล่าว และปล่อยให้นายทวารวัย 32 ปีหมดสัญญาเมื่อเดือนมิถุนายน ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นผู้เล่นไร้สังกัด ด้านแหล่งข่าวเชื่อว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจไม่ต่อสัญญาดาบิดเดเคอาเนื่องจากต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีกว่าเข้ามาแทน เพื่อให้เป็นไปตามแท็กติกที่ต้องการก่อนคว้าอองเดนโอนานาจากอินเตอร์มิลานมาเป็นมือหนึ่งแทนด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ 2,115 ล้านบาท ทำให้นักเตะหลายรายของแมนยูเกิดความไม่พอใจในวิธีที่สโมสรปฏิบัติต่อดาบิดเดเคอาแบบไม่เห็นคุณค่า และไม่มีงานอำลาอย่างสมเกียรติ แม้เพิ่งคว้ารางวัลถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 23 จากการไม่เสียประตูมากที่สุดถึง 17 นัด ซึ่งก็มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมคนปัจจุบันที่เคยโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าเดเคอาควรได้รับการปฏิบัติดีกว่านี้ แหล่งข่าวยังบอกอีกว่า เรื่องนี้ทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของแมนยูเกิดความไม่สงบหลังเกิดความสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาบิดเดเคอาซึ่งแม้ว่าจะได้อองเดนโอนานามาเฝ้าเสาแทน แต่ก็ยังไม่สามารถทำผลงานได้ดีเทียบเท่าหลังเสียไปแล้วถึง 14 ประตูจาก 6 นัดแรกในทุกรายการแพ้ในพรีเมียร์ลีกไปถึง 3 จาก 5 เกมหล่นมาอยู่อันดับ 13 ก่อนแพ้บาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกกลุ่มเอประชัย 3 เกมติดต่อกัน